สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีเวลาวันนี้จะมารีวิวการอยู่โรงพยาบาลของนาวาทั้งหมด 7 วันกับ 6 คืน เจออะไรบ้างหมดไปเท่าไหร่กับค่ารักษาพยาบาลนะคะนะ น้องมาด้วยอาการถ่ายแล้วก็อ้วกนะคะนะ ก็หอบกันไปโรงพยาบาลตอนตี 2นะคะนะ สรุปแล้วก็ติดเชื้อในลำไส้ค่ะนะคะนะ ก็ต้องใส่น้ำเกลือ น้องก็ยังสามารถกินอะไรได้ปกติอยู่ แต่ทีนี้ น้องเจออีกอันนึงก็คือคล้ายๆกับ เหมือนจะเป็นไซนัสอักเสบ คุณหมอก็ต้องให้พ่นยานะคะนะ เพราะว่าน้องมีอาการคืดคาดด้วย แล้วก็มีไข้ขึ้นสูงนะคะ วันที่ 3 วันที่ 4 เหมือนจะกลับบ้านได้ แต่นาวาไข้ขึ้นสูงทั้งคืนเลยนะคะ คุณหมอก็เลยต้องการให้เช็คให้ชัวร์นะคะนะ อันนี้แม่ก็ได้พักผ่อนบ้างสลับกับอีพ่อนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้นอนทั้งคืนตอนนาวาไข้ขึ้น น้องก็ยังไม่ถึงขั้นว่าร่าเริงปกติ แต่ก็สามารถเล่นได้เขียนได้นะคะนะ ไม่ถึงกับซึมมาก คุณหมอกับพี่พยาบาลก็ดูแลอย่างดี ให้ยาให้น้ำเกลือนะคะ นางก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็ไม่อึแล้วก็ไม่อ้วกแล้ว แต่ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อต่อไปนะคะนะ เพราะว่าเชื้อมันยังอยู่อยู่ เรื่องกินยานางก็พอกินได้ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่านางก็เด็กเนาะ ก็อาจจะเบื่อบ้าง เพราะว่าได้กินยาเยอะมากแต่ละวันนะคะ ทั้งลดไข้แก้ไอ นะคะ ฆ่าเชื้อนะคะนะ คุณหมอเขาก็รักษาให้เราเต็มที่อะเนาะ ก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ แต่ต้อง เนี่ยก็มีงอแงบ้างนะคะ ตามประสาเด็กเราก็เข้าใจนะ แต่เราก็อยากให้เธอได้กินยาให้ครบเนาะ ก็บิ้วกันค่ะนะคะ อีแม่ก็อดทนสุดๆเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เข้าใจเขาอยู่เขาก็คงจะเบื่อนะคะนะ เราเห็นเราก็สงสารเขาอยู่นะคะ แต่เราก็อยากให้เขาหายอะเนาะ ก็ต้องทั้งเคี่ยวทั้งเข็นทั้งใช้วิธีสารพัดละค่ะ เพื่อให้เขากินยาได้นะคะนะ น้องก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมก็เข้าใจอยู่นะคะ ก็เริ่มกินนมได้ แต่ว่าคุณหมอยังให้กินนม พยายามให้กินนมที่เป็นแบบฟรีแลคโตสนะคะ ย่อยง่าย แล้วก็สำหรับเด็กที่เป็นท้องเสียนะคะนะ สรุปแล้วนางก็ รักษาทั้งหมด 7 วัน 6 คืน อาการก็ดีขึ้นนะคะนะ ก็เล่นเลโก้ได้ปกตินะคะ ไม่มีอะไรนาวาก็เล่นได้ ก็ไม่ถนัดอยู่ข้างเดียวนะคะนะ แล้วทีนี้ เราก็พยายามหาเวลาให้เขาได้เล่น ให้ได้ออกกำลังกายมือบ้างเนี่ย ก็พ่นยาค่ะ พ่นยากันไปนะคะนะ เราจะได้ดีขึ้นอ่ะ ขอสรุปส่งท้าย 7 วันนะคะ 6 คืนนี้นาวาก็สรุปแล้วก็คือติดเชื้อทางเดินหายใจ แล้วก็ติดเชื้อในลำไส้ด้วย แต่คุณหมอว่าอาการก็จะดีขึ้นกลับบ้านได้ แล้วก็มา follow up กับคุณหมออีกทีนึงนะคะนะ บ๊ายบายค่ะ